วันนี้เราจะมาเก็บอะไรนะ
มะนาว
หมากนาว ภาษาไทยเขาก็เรียกหมากนาวเหรอ
มะนาว บ่แม่นหมากนาว
หมากนาว ไม่ใช่
มะนาว มะนาว
มะนาว มีเยอะอยู่นะ ไม่ใช่ของเรานะ แต่เราเก็บได้ เราเก็บไปถูกที่ถูกทางนี่ เขาไม่กินเลยอ่ะ มันสุกแล้วนะ มันเหลืองๆ แล้วนะ หน่อย ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะไม่กินแล้วนะ นี่เห็นไหม แดดมันร้อนมาก ว้าว มะนาวแบบมะนาวพื้นบ้านนะคะ <laughs> มันสุกแล้วมันก็เลย แค่เราไปเตะเตะมัน มันก็หลุดออกมา นี่ค่ะ อะไรนะ ทั้งอยู่บ้านคนเจ้าของเขาไม่กิน แต่เรามาเราเด็ดแบบไม่เกรงใจเลย <laughs> นี่ค่ะ คนเก็บ เก็บได้เยอะมาแล้วนะ นี่ ว้า มันมีเยอะมากๆ เลย แต่ละปีคือคนที่กินเยอะสุดๆ ก็คือบ้านเรานั่นเอง นอกจากด้านนะ มีตัวอะไรไหม หนูละกลัวมากๆ เลย ไม่กล้า นี่ โอ้ หรือนี่ เขาไม่กินมันเป็นแบบนี้แล้ว มันใช้ไม่ได้แล้วนี่ไง วันพรุ่งนี้เราจะทำส้มตำอร่อยๆ ให้กิน
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่
โอ้โห หล่นหมดแล้ว นี่ลูกใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะ นี่เราเก็บได้
แต่อย่างนั้นกะ
ลูก หรือ ฮะ ป้อ เอาไปหมดเลย เชื่อใจอะไร
หมอ
ใช่ อาชีเรียกได้จอดด้านเลย จอดด้าน
ฮะ
ได้จอดด้านเสื้อ <laughs> เจ๊เอื้อแต่รู้ตัวเรารู้ด้านเลย
รู้ตัวรู้ด้านเลย โอ้ ปงสาว
แบบว่าไม่ได้เก็บมานาน เก็บแล้วก็รู้สึกมันสนุก มันสนุกก็เลยเก็บให้หมด <laughs> นี่
อ่ะ
Wb muab de tas a. นี่ค่ะ โอ้โห นี่ มันใส่ไม่ได้แล้วนี่ไง มันเต็มแล้ว นี่ เขาเอานี่มาใส่ เราเก็บไปหมด Las npaum no xwb os, tsam ib pliag tag. Lub no lwj no, ib txhia lwj tag. Lav koj mov. Lav. นี่พี่สาวค่ะ เอาลูกก็เอาไปลูกดาดาก็ตาจะชัว Peb muab lawv cov txiv mas nau de tag li lawm. Tau ib hnab tsam. Laib
tas.
เก็บไปทำอะไร เก็บเยอะแยะมากมาย
ทำอะไร
เก็บไปกิน
เก็บไปทำอาหาร
เก็บไปทำ
แจ่ว
ยังใกล้จะหมดแล้ว เราเก็บ ไปแล้ว บ๊ายบาย